ขึ้นปีใหม่แล้ว เราได้ก้าวสู่ ปีใหม่ปี สองห้าหกห้า ขึ้นสู่ปีใหม่มาได้ห้าชั่วโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังมืดอยู่ ปีใหม่นี่ เริ่มต้นด้วยความมืด แต่เราก็รู้ว่า มันจะมืดไปไม่ได้นาน อีกไม่ถึงชั่วโมงก็จะสว่าง แสงเงินแสงทอง เริ่มปรากฏ และอรุณรุ่งก็จะตามมา แล้วฟ้าก็จะสว่าง อันนี้มันบอกอะไรเรานะ มันบอกเราว่า ชีวิตของคนเรา แม้ว่าจะมีความทุกข์ ไม่ว่าทุกข์น้อยหรือทุกข์ใหญ่ แต่ในที่สุดมันก็ จางคลายไป มีสุขเข้ามาแทนที่ บางครั้งชีวิตเหมือนกับตกอยู่ในความมืด แต่ความมืดก็จะไม่ยั่งยืน และชีวิตเราก็จะ กลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง ปีที่ผ่านมาเรามี ความทุกข์ความเดือดร้อน ความยากลำบาก ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะ แต่ว่าเรามั่นใจว่า ในที่สุดมันก็จะผ่านไป เหตุการณ์บางอย่าง เราแก้ไขทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ความรู้สึกของเรา ที่สืบเนื่องจากสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่จีรังยั่งยืน ความพลัดพรากสูญเสีย อาจจะ แปรเปลี่ยนเป็นอื่นไปไม่ได้ แต่ว่าความเศร้าโศกเสียใจ จากเหตุการณ์นั้นเนี่ย มันก็จะไม่จีรัง แล้วมันก็จะผ่านไป เมื่อขึ้นปีใหม่นี่ก็ขอให้เรา ระลึกนึกถึงความจริงข้อนี้ให้ดี ว่า ความมืด มันไม่เคยยั่งยืน ไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องหลีกทางให้ความสว่าง ความทุกข์เนี่ย ไม่ว่าจะหนักหนาเพียงใด ในที่สุดมันก็จะผ่านไป แล้วก็เรานะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความ มั่นใจในความจริงข้อนี้ เหมือนกับที่เรามั่นใจว่า อรุณรุ่งเนี่ยย่อมมา แทนที่ความมืด ไม่ช้าก็เร็ว ปีหกห้านี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครที่จะ มั่นใจได้ว่า ปีนี้เนี่ยนะ สถานการณ์โควิดนะจะ เป็นอย่างไร ไม่มีใครบอกได้ว่า เศรษฐกิจ จะดีขึ้นกว่าปีก่อนหรือเปล่า และเราคงจะ ตอบไม่ได้ว่าชีวิตเรา จะมีความ ผันผวนอย่างไร ในปีนี้หรือไม่ แต่แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนซึ่งก็เป็นธรรมดานะ เพียงแต่ว่าเราจะตระหนักหรือไม่ ตอนที่เริ่มต้นปีหกสามเนี่ย หลายคนคิดว่า ชีวิตมันก็จะ เป็นไปอย่างที่เคยเป็น โดยที่ไม่ตระหนักว่าเนี่ย ไวรัสโควิด มันกำลัง จะก่อตัว แล้วก็อาละวาดในเวลาต่อมาจนกระทั่งทำให้ชีวิตของเราแปรเปลี่ยนไป บางคนถึงกับพลิกผันเลยทีเดียว มันเป็นความไม่แน่นอนที่ผู้คนไม่ได้ตระหนัก นะนั่นคือปีหกสาม แล้วปีหกห้านี้ เราก็ตระหนักกันมากขึ้นนะ ถึงความไม่แน่นอน แต่อนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น เดือนหน้า หรือว่าอีก สามสี่ เดือนข้างหน้า เราก็อย่าไป วิตกกังวลกับมันมากเกินไป อย่าไปจมอยู่กับ การคาดเดาหรือการมโนเกี่ยวกับภาพอนาคต เพราะว่า อะไรก็ไม่แน่นอน สิ่งที่เราวาดภาพเอาไว้จนเกิดความวิตกกังวล จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ หรืออาจจะไม่ เลวร้ายอย่างที่เราวาดภาพเอาไว้ ประสบการณ์ของเราใน อดีตที่ผ่านมาก็คงจะบอกเราหรือคงจะ เตือนให้เราได้ตระหนักว่า สิ่งที่เราคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตจนวิตกกังวล จนกระทั่งเครียด บ่อยครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลย หรือไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคาดคิด อดีตเป็นอย่างไรนะ อนาคตก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็คือ อย่าไป วิตกกังวล กับมันมากเกินไปเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น และมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ จะดีกว่าที่เราเนี่ยกลับมา ให้ความสำคัญกับปัจจุบัน ปัจจุบันในที่นี้ก็รวมไปถึงการตระเตรียม เตรียมตัวให้พร้อม กับอะไรก็ตามที่อาจเกิดขึ้นได้ คิดถึงอนาคตไว้บ้าง ก็ดีไม่ใช่เพื่อทำให้วิตกกังวลเพื่อเครียด เพื่อกลัดกลุ้มนะแต่เพื่อตระเตรียมให้พร้อม ถ้าเรากังวลมากไปเราก็ ละเลยโอกาสในการที่จะเตรียมตัวให้พร้อม ต่อเมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน การตระเตรียมให้พร้อมกับความไม่แน่นอนหรือความผันผวนในอนาคตนะจึงจะเป็นไปได้การกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เป็นสิ่งสำคัญมากนะสำหรับการดำเนินชีวิต บ่อยครั้งเนี่ย เราสร้างความทุกข์ให้กับเรา โดยไม่จำเป็น ด้วยการที่ปล่อยใจ ให้ไปจมอยู่กับอดีต กับเรื่องราวเก่าๆ ที่เจ็บปวด หรือไม่ก็ ไปหมกมุ่นอยู่กับภาพอนาคต ที่มโนไปในทางที่เลวร้าย พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยบุคคลไม่ควร เอาทุกข์มาทับถมตน หมายความไม่ควรที่จะเพิ่ม ความทุกข์ให้กับตัวเองหรือซ้ำเติมตัวเอง เพราะว่าเพียงแค่การ ใช้ชีวิต การดำรงอัตภาพนี่ มันก็ทุกข์อยู่แล้ว ไม่ทำอะไรเลยนะมันก็มีความหิว มีความปวดความเมื่อยเกิด บางทีก็ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะนะ แค่นี้มันก็มากพออยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ควร เอาทุกข์อื่นๆมาทับถมตน หรือว่าซ้ำเติมตัวเอง แต่การที่เราปล่อยใจให้ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตนั่นแหละนะ มัน เป็นการทับถมตนด้วยความทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะที่เราทำเป็นประจำ งั้นถ้าเราอยากให้ปีนี้เป็นปีที่เรา มีชีวิตที่ผาสุกนะ ก็ต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้เป็นกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เป็นนิจสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยใจให้ไหลไปอดีต ไปจมอยู่กับอนาคต จนกระทั่ง จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธความเศร้าหรือความเครียดความวิตกกังวล กลับมาอยู่กับปัจจุบันรวมถึงการที่เรา ทำอะไร ด้วยใจที่เต็มร้อย ไม่วอกแวก หรือไปปันใจให้กับสิ่งอื่นในขณะที่เรากำลังทำสิ่งที่ อยู่เฉพาะหน้า แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นอาบน้ำถูฟัน นะ ทำครัว จะเป็นงานการใดก็ตาม ก็ให้เราทำ ด้วยใจที่เต็มร้อย ก็คือมีสติอยู่กับสิ่งนั้น นะ ไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน ถ้าเราทำด้วยทำอะไรด้วยใจที่เต็มร้อยเนี่ย สติเราก็จะ เติบโตสติเราก็จะมีกำลัง มันไม่เพียงแต่ทำให้เรามีสมาธิ ในสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่มันยังทำให้เรา รู้ทันความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจด้วย สตินี้ไม่เพียงแต่ช่วยทำให้เราทำกิจต่างๆให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีโดยที่ไม่วอกแวก หรือว่าไม่เฉยชา หรือว่าไม่เกียจคร้านเท่านั้นนะแต่มันยังช่วยทำให้เรา รักษาใจ ไม่ให้ความทุกข์ต่างๆครอบงำ เพราะไม่มีสตินะ จะ รู้ทันอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ ได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้าความเครียดความวิตก รวมไปถึงความคิดฟุ้งซ่าน ซึ่ง เป็นที่มาของความว้าวุ่นในจิตใจของผู้คนในเวลานี้ ถ้าสติเรามีกำลัง เราก็จะละทุกข์ ต่างๆได้ไว โดยเพราะเมื่อมีการกระทบเกิดขึ้น เมื่อ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น หรือว่ามีการสัมผัส กับร่างกายหรือเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆ ที่เกิดขึ้น ที่ชวนให้เราไม่พอใจ หรือไม่เป็นไปดั่งใจ พอรับรู้เข้าเนี่ย ไม่ว่าด้วยตาด้วยหู มันก็จะเกิดความโกรธเกิดความผิดหวังเกิดความเศร้า ขึ้นมา แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันนะ มันก็ วาง อารมณ์เหล่านั้น ไม่ยึดนะไม่เกาะเกี่ยว หรือไม่ปล่อยให้มันมารังควานจิตใจได้ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ให้เป็นเนี่ยเราจะละทุกข์ได้ไว และขณะเดียวกัน การอยู่กับปัจจุบันความหมายนึงคือการที่เรา รู้จัก ชื่นชม หรือเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เราแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งดีๆเยอะแยะ ไม่ว่านอกตัวหรืออยู่ในตัว แต่เราไม่ค่อยเห็นนะ พอไม่เห็นก็เลยไม่ค่อย เห็นไม่ค่อยชื่นชมหรือเห็นคุณค่าของมันเท่าไหร่ เราไปให้ความสำคัญนะกับสิ่งที่ยังไม่มีมากกว่าหรือสิ่งที่สูญเสียไป เวลา ถูกคนโกงเงิน หรือว่าสูญเสียทรัพย์เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็หันไป จดจ่ออยู่กับทรัพย์ที่เสียไป จนมองข้าม สิ่งมากมายที่มีอยู่ เวลาเจ็บป่วย ก็ไปจดจ่ออยู่กับอวัยวะ นะ ที่ไม่ปกติ จนมองข้ามอวัยวะอีกมากมาย ซึ่งยังดีอยู่ การที่เรามองข้าม สิ่งดีๆที่มีอยู่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ทุกข์ได้ง่ายมาก และเราก็จะโวยวายตีโพยตีพาย กับอะไรต่ออะไร มากมายรวมทั้งกับชะตากรรม แต่ถ้าเราหันมาให้ความสำคัญหรือหันมาเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่เนี่ย เราจะสุขได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราเจอความพลัดพรากสูญเสียเจอความผันผวนปรวนแปร บางคนถูกโกงเงินไป หลายสิบล้าน แต่ก็ทุกข์ไม่นาน เพราะเขาได้มาตระหนักว่าเขายังมีชีวิตที่สุขสบาย ยังกินอิ่มนอนอุ่นยังอยู่บ้านที่ อยู่สบาย ชีวิตก็ยังสุขสบายเหมือนเดิม พอหันมาเห็น รับรู้ สิ่งดีๆที่มีอยู่แทนที่จะไปจดจ่อสิ่งที่เสียไปเนี่ย ก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิม ไม่มามัวเสียใจกับ ทรัพย์ที่เสียไป บางคนบ้านโดนไฟไหม้ แต่เขาก็รู้สึกโชคดีนะที่ ไม่เพียงแต่ตัวเองและ คนรักรอดรอดตาย มีชีวิตอยู่ แต่ว่า ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีค่าที่ยังอยู่ไม่ได้มอดไหม้ไปกับไฟ อันนี้เขาเลือกที่จะมองเห็นสิ่งที่มี มากกว่าสิ่งที่เสียไป การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ความหมายหนึ่งก็คือการที่เรา เห็นสิ่งดีๆว่ามีอยู่กับเรา แล้วก็รู้จักชื่นชมเห็นคุณค่าของมัน สิ่งที่ยังไม่มี ก็ไม่ไปจดจ่อ ทำให้เกิดความโลภเกิดความไม่พอใจกับชีวิตที่มีอยู่ ก็อย่างที่บอกนะคนเราเนี่ยไปจดจ่อกับสิ่งที่เสียไปหรือสิ่งที่ยังไม่มี หลายคนทุกข์เพราะยังไม่มีอย่างโน้นไม่มีอย่างนี้ทั้งทั้งที่ มีสิ่งดีๆมากมายอยู่กับตัว ถ้าลองดูว่าที่เราทุกข์ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเพราะเราไม่รู้จักชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่า เป็นเพราะเราไปมัวอะไรอาวรณ์ เสียใจกับสิ่งที่ จากไป สูญเสียไป หรือเพราะเราเสียใจที่ยังที่ไม่ได้มีหลายอย่างที่ใครๆเขามีกัน ถ้าเรารู้จัก เห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ และชื่นชมเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีความสุขง่าย ถ้าลองดูนะเรามีสิ่งดีๆอยู่กับตัวการที่เรายัง มีสุขภาพดี การที่เรายังมี อวัยวะต่างๆทำงานได้ดี ยังมีตามองเห็น ยังมีหูได้ยิน ยังมี มือมีแขนมีเท้าที่ทำงานได้ปกติ ยังหายใจได้สะดวกราบรื่น เรารู้หรือเปล่าว่านี่คือสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ มาโดยตลอด เป็นสิ่งที่ มีอยู่กับเรา ทุกวันทุกขณะ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะการที่คนเราเนี่ยจะมองเห็นอะไรต่างๆนะ การที่แสงมากระทบ กับม่าน ในในตาของเรา และสัญญาณ ก็ส่งไปที่สมอง และสมองก็ตีความมาเป็นภาพ เป็นภาพ ของคนที่เรารักหรือธรรมชาติที่งดงาม มันต้องใช้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยนับพันองค์ประกอบทีเดียวนะ ทำงานพร้อมกันอย่าง ราบรื่นประสานสอดคล้องกัน ไม่ใช่ง่ายนะที่องค์ประกอบนับพันนี่มันจะทำงานได้ อย่างราบรื่นปกติและสอดคล้องกัน เพราะถ้าแค่มีอะไรอันหนึ่งอันใดอันหนึ่งเนี่ยเกิดเสียไปเกิดพร่องไป เราก็จะไม่สามารถจะมองเห็นอย่างที่เราเห็นตอนนี้ได้ จะเรียกว่าเรามีโชคก็ได้นะที่เรายังมองเห็นอย่างที่ เห็นตอนนี้ แต่ว่า ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะไม่สามารถจะมองเห็นอย่างที่เห็นตอนนี้ได้ ส่วนหนึ่งเพราะความแก่ชรา ส่วนหนึ่งเพราะความเสื่อมนะของสังขาร และในขณะที่มันยังยังอยู่กับเรายังปรากฏยังดีอยู่ เราควรรู้สึกขอบคุณ เราควรรู้สึกโชคดี และตระหนักว่ามันคือความสุข คนเราถ้าไม่ ได้เจ็บป่วยเราไม่รู้หรอกนะว่าการที่เรามีสุขภาพดีมีพลานามัยเนี่ยมัน สำคัญอย่างไร ในขณะที่เรามีสิ่งนี้อยู่เนี่ย เราควร ตระหนักควรเห็นคุณค่า และรู้สึกขอบคุณ ถ้าเรารู้จัก ขอบคุณสิ่งต่างๆ คือสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ เราจะเป็นคนที่สุขง่าย และต่อไปเนี่ยเราจะเห็นความสุขทุกขณะได้ไม่ยาก ความสุข หรือสิ่งที่เราได้รับจากสิ่งดีๆ ที่มีอยู่เนี่ยนะ มันสามารถปรากฏกับเราได้ทุกขณะ อยู่ที่ว่าเรา จะมองเห็นหรือไม่ อย่าไปห่วงว่าจะไม่มีสิ่งดีๆหรือความสุขเกิดขึ้นกับเรา ในแต่ละวัน ในแต่ละขณะ แต่ให้ห่วงว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า เราจะชื่นชมมันไหม และเราจะรู้สึกขอบคุณ ในสิ่งนี้หรือไม่ ความสุขเนี่ยเราพบได้ทุกขณะ ไม่ยาก ถ้าเรารู้จักอยู่กับปัจจุบันให้เป็น แต่ทำกันได้เนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนอยู่เสมอ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครจะมอบหมายให้กับเรา หรือจะให้เราเป็นของขวัญได้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเอง ปีใหม่เนี่ยควรเป็นปีที่เราจะได้ ทำสิ่งเหล่านี้นะ ให้สม่ำเสมอ ให้ทำเป็นนิจ เพราะมันจะช่วยทำให้เรา เห็นสุขทุกขณะ แล้วก็ละทุกข์ได้ไว เรามักจะปรารถนาสิ่งดีๆ จากคนนั้นคนนี้ รวมทั้งปรารถนาโชคลาภ ปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี ที่ใครๆอยากได้ โดยเพราะ เวลาขึ้นปีใหม่แล้วก็ อธิษฐานอวยพร ขอพรที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้ แต่ มันไม่มีอะไรนะที่ดีกว่าการที่เรามี คุณภาพจิตที่ใหม่ ที่ช่วยทำให้เรา เห็นสุขทุกขณะ แล้วก็ละทุกข์ได้ไว ถ้าเรามีสติ นะ มีสมาธิ มีสัมปชัญญะ มีความตื่นรู้หรือมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ มันไม่ยากเลยนะที่เราจะเห็นสุขทุกขณะแล้วก็ละทุกข์ได้ไว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พรปีใหม่นะ มันคงไม่มีอะไรที่ดีกว่า การที่เราเนี่ย นะ สามารถจะพบสุขทุกขณะละทุกข์ได้ไว ใจจะทำกันได้เนี่ยใจต้องตื่นรู้อยู่เสมอนะ ใจตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน และที่จริงแล้วใจอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นแหละที่จะทำให้ใจนี้เกิดความตื่นรู้ขึ้นมาได้ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันก็เกิดความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวนี่แหละที่นำมาซึ่งความตื่นรู้ และความตื่นรู้เนี่ยนะ มันไม่เพียงทำให้จิตใจผ่องใส ปลอดโปร่ง ปลอดพ้นจากการรบกวนรังควานของ อารมณ์ที่เศร้าหมอง เพราะมีสตินะเป็นเครื่องรักษา สติกับสัมปชัญญะ ความไม่ลืมและความไม่หลงนี่เป็นของคู่กัน เมื่อมีสติ ความระลึกได้ มันก็เกิดความตื่นรู้ เมื่อสติเกิดขึ้นเป็นนิจ ใจก็ตื่นรู้อยู่เสมอ และความตื่นรู้อยู่เสมอเนี่ย มันจะนำไปสู่ การที่เรา ไม่เพียงแค่รู้สึกตัวนะแต่ว่ารู้ความจริงเห็นความจริงด้วย และถ้าเราเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้ง จนถึงแก่นแท้ของมัน เราก็จะพบว่า มันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่คงทน ไม่มีอะไรที่ยึดเป็นเราเป็นของเราได้ ถึงตอนนั้นแหละที่ใจเราจะ รู้จักปล่อยรู้จักวาง ไม่ยึดสิ่งใดว่าเป็น ฉันของฉันหรือเป็นตัวกูของกู ศิลปะของความ สุขและอิสระ แห่งชีวิตเนี่ยก็คือการที่ ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใดนะ ว่าเป็นเราเป็นของเรา นะว่าเป็นตัวฉันหรือของฉันว่าเป็นตัวกูหรือของกู ที่เราเป็นทุกข์ อยู่สม่ำเสมออยู่บ่อยๆเนี่ย ก็เพราะเราไปยึดเอาความโกรธความเศร้า ความเครียดว่าเป็นกูเป็นของกู รวมทั้งไปยึดสิ่งต่างๆนะทรัพย์สินเงินทองคนรักว่าเป็นกูเป็นของกู ดังนั้นพอ เกิดความเสื่อมความสลาย มันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อของรักหรือคนรัก นะมีอันเป็นไป เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นในสิ่งนั้นมาเป็นเราเป็นของเราเนี่ย จึงเกิดความทุกข์ขึ้นมา เกิดความโกรธเกิดความเศร้า เกิดความเสียใจ ทั้งนั้นพอยังไปยึดอีกนะว่าความโศกความเศร้าความเสียใจนั้นเป็นกูเป็นของกู จึงกลายเป็นผู้ทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเราเห็นทุกข์นะ มันก็หลุดจากทุกข์ได้ไม่ยาก ยิ่งเราได้เห็นความจริงว่ามันมีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย จิตก็จะเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ในที่สุด การเห็นเนี่ยนะสำคัญมากใน พระพุทธศาสนาและสำคัญสำหรับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเห็นสุข ทุกขณะหรือว่าเห็นทุกข์ ที่เกิดขึ้น มันก็ช่วยทำให้จิตเนี่ยปลองโปรดปลอดโปร่งโปร่งเบาได้ เป็นเพราะเราไม่เห็นทุกข์ เราจึง ก็เป็นเป็นผู้ทุกข์เสียเอง เป็นเพราะเราไม่เห็นสุขทุกขณะ เราจะเป็นคนที่มีเป็นทุกข์หรือมีทุกข์ได้ง่าย และยิ่งถ้าเราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมอย่างแจ่มแจ้ง จนไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นเราเป็นของเรา อิสรภาพหรือความสุขอย่างยิ่งนะก็จะปรากฏแก่เรา แต่ในขณะที่เรายังไม่สามารถจะ รู้ความจริงเห็นความจริงได้อย่างน้อยก็ให้รู้สึกตัวอยู่ สม่ำเสมอไว้ อย่างที่ได้กล่าวไว้นะว่า ในโอกาสปีใหม่เราก็ ปรารถนาที่ได้พรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยการมีสุขภาพดี การมีความสำเร็จในการงาน สิ่งเหล่านี้ก็ดีนะแต่ว่ามันไม่เท่ามันไม่ดีเท่าจิตใจที่ดี หรือคุณภาพจิตที่ดี สติสมาธิสัมปชัญญะปัญญา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราควรจะ เห็นคุณค่า และปรารถนาที่จะ ทำให้มีขึ้น นะกับใจของเราให้มากๆปีใหม่นี้จะกลายเป็น ปีที่ดีสำหรับเรา และนำไปสู่ชีวิตใหม่ ก็ต่อเมื่อเรา สามารถที่เห็นสุขทุกขณะ ละทุกข์ได้ไว แล้วก็ใจตื่นรู้อยู่เสมอ จนกระทั่งเห็นแจ้งในสัจธรรม งั้นถ้าหากว่าจะให้พรในปีใหม่นะ ก็คงไม่หนีจากที่ว่ามันนี่แหละนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีคุณภาพใหม่ได้คุณภาพจิตที่ใหม่ มีสติมีความรู้สึกตัว ที่จะช่วยทำให้ เห็นสุขทุกขณะ ละทุกข์ได้ไว และมีใจตื่นรู้อยู่เสมอ เช้านี้